ขยับเบียดครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเจอซ้ายขึ้นมาครับแข้งซ้ายครับเทพบุตรแข้งนี้เข้าครับวงในเจอขวางตีครับตีกลางหลังเลยนะครับซุปเปอร์เล็ก แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยครับหรือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับจะปะทะพลังทิพย์นอสีพึ่งครับหรือเทพบุตรเดียเกียรติเพชรในปัจจุบันนะครับชกในศึกเพชรวิเศษบวกวันวิชัยครับประจำวันพุธที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2557 นะครับหรือคศ 2014 ครับ ซุปเปอร์เล็กในขณะนั้นวัย 18 ปีครับจากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับส่วนเทพบุตรครับวัยเบญจเพสพอดีนะครับ 25 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ ชกกันในพิกัด 125 ต่อ 126 ครับซุปเปอร์เล็กต่อให้ 1 ปอนด์ครับสับล่างไปทีนึงครับซุปเปอร์เล็ก ทั้งคู่ก็เจอกันครั้งแรกนะครับเป็นภาคแรกและภาคเดียวพอครับเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงนะครับซุปเปอร์เล็กนี่ต่อแค่อายุครับ แต่ว่ากระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินไม่เป็นรองครับเปิดมาซุปเปอร์เล็กก็เป็นต่อค่อนข้างพอสมควรครับ เรามาดูกันต่อยกที่ 2 ครับ ขยับเดินครับสับล่างมาทีนึงครับเทพบุตร ซุปเปอร์เล็กก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเชิงชกละเอียดรัดกุมสุขุมรอบคอบนะครับในเหนียวหนึบครับนอกได้ในเหนียวครับตามสไตล์เกียรติหมู่เก้าครับสับล่างไปทีนึงครับซุปเปอร์เล็ก นอกในชายาว่ากันอย่างนั้นนะครับ เบียดเข้าหาครับ ขยับถีบนำเข้าไปครับซุปเปอร์เล็ก ส่วนเทพบุตรก็เป็นจอมเก่านะครับประเภทจังหวะฝีมือเก่ากึกครับ IQ ดีนะครับนักชกรายนี้ครับ เป็นนักมวยที่ชกมวยสบายๆครับเหมือนไปเดินเล่นชายหาดนะครับสำหรับเทพบุตรครับ ถ้าวันไหนเติมกายเติมใจมาเต็มๆนะครับก็หาตัวจับยากครับโดนแข้งขวางซุปเปอร์เล็กไปทีนึงครับขยับขยับยืนกันใกล้ๆครับมวยระดับนี้นะครับกระแทกแยบมาเทพบุตรและถ้าจะมาเล่นจังหวะฝีมือกับเทพบุตรครับก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับแต่ถ้ามาเดินติดในครับเทพบุตรไม่ชอบครับสับขาไปทีนึงครับซุปเปอร์เล็ก เบียดเข้าหา ซุปเปอร์เล็กในขณะนั้นวัยเพียง 18 ปีนะครับแต่ว่าผ่านการเป็นยอดมวยครับและเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานมาแล้วครับหลายต่อหลายเส้นนะครับ ดูจังหวะนี้ครับงัดศอกขวาศอกนี้นะครับเต็มกรามครับ อย่างไงครับเทพบุตรอย่างนิ่งอยู่นะครับ เมื่อ 2 ปีให้หลังครับซุปเปอร์เล็กก็เพิ่งคว้ารางวัลครับยอดมวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในปี 55ครับยอดมวยกกทครับและแชมป์เวทีมาตรฐานครับอีก 5 เส้น 4 รุ่นครับ เพียงอายุ 15-16 นี่ก็กวาดความสำเร็จมามากมายเหลือเกินครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับ เป็นมวยที่เก่งและดังไวครับ สมัยเป็นเด็กก็เป็นไอแอดจอมล่าเดิมพันแถบอีสานครับจนมาโด่งดังในศึกอัศวินดำนะครับศึกนี้ครับก็แน่นอนครับยอดมวยเด็กครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กนะครับแสงมณีครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ เบียดเบียดเข้าไปครับ ยก 1 ยก 2 ก็ดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับยังไงครับยัดเข่ามาทีนึงครับเทพบุตร ขยับขยับยืนกันใกล้ๆครับแข้งขวาไม่โดนครับ ขนาดยืนกันใกล้ๆครับมวยระดับนี้ครับสายตาดีครับโดนซ้ายของเทพบุตรไปทีนึงครับ ซุปเปอร์เล็กเบียดเบียดแข้งขวาก็หลุดไปครับ ขนาดว่าตบการแล้วนะครับมือแตะถึงยังเตะไม่โดนครับ ยังผิวได้อยู่กับเทพบุตร
ชิงจังหวะกันมากกว่า
ถีบหลุดไปครับเทพบุตร
เกมเพิ่งยกที่2
ซุปเปอร์เล็กขยับเบียดครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเจอซ้ายขึ้นมาของเทพบุตรครับ เทพบุตรนี่ยืนได้2การ์ดครับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับแข้งนี้เข้านะครับ
ซุปเปอร์เล็กเองก็ไม่ได้รีบร้อน
ขยับขยับเดินเข้าไปครับ การ์ดมวยสบายๆครับเทพบุตรส่วนซุปเปอร์เล็กก็ซ่อนคางเก็บคางไว้อย่างดีครับ
เดินครับ
อย่างไงครับ
เดินรับ
แข้งซ้ายครับเทพบุตรแข้งนี้เข้าครับวงในเจอขวางตีครับตีกลางหลังเลยนะครับซุปเปอร์เล็ก ในยับในก็เหนียวครับ เป็นนักชกที่จับในได้เหนียวจริงครับซุปเปอร์เล็ก
ปลายยก
แต่ว่าไฟต์ก่อนหน้าของซุปเปอร์เล็กครับก็เพิ่งชวดแชมป์นะครับเฟเธอร์เวทของเวทีลุมพินีครับจากการปะทะกับซุปเปอร์แบงค์ศักดิ์ชัยโชติครับสายกตัญญูครับ ซุปเปอร์แบงค์นี่เป็นจอมฝีมือที่ชกยากมากนะครับทรงนี้ซุปเปอร์เล็กไม่ชอบครับเพราะว่าเหลี่ยมแกจัดจริงๆนะครับโดยเฉพาะลูกปัดขาแต่มาดูว่าขึ้นยก3ครับโดนศอกนี้นะครับในยกที่2ครับ ถึงกับต้องให้ไปสนามดูครับศอกนี้ครับ เล่นเอาเทพบุตรกรามหักเลยนะครับเป็นซุปเปอร์เล็กที่กำชัยไปครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ